สวัสดีครับ มาเบิ่งกล้วยด่างพี่น้องเลยสวัสดีก็ส่องโจ้โลกจำครับมาเบิ่งกันนี่พี่น้อง เครื่อง ปลาจำโขกน้ำปลาได้อครับนี่พอดีว่ามีผู้ใดมาเฮ็ดเองนะครับ พักกันย่างเหรียญมาพ่ออีหลี
เป็นเป็นกล้วยไม้ที่เป็นต้นไม้ที่เกิดเองนะครับ
อืม
เห็นไหม
นี่ไหม
มันกล้วยอยู่ติวะ
กล้วยกล้วยเหรอครับ
นี่เดี๋ยว มันเป็นกล้วยมันด่างหาแม่ครับนี่แหละครับต้นกล้วยด่าง
โอ้กล้วยอีหลีกล้วยอีหลี
มันมีกล้วยอีเหรียญดอกพุ่นย่างเบิ่งข้างในแม่นบ่นั่นน่ะ
กล้วยปลอมนี่
มาเบิ่ง
ให้ก็ค่าเครดิตไม่ไปดัก
มันก็เป็นราคาแล้วเสมอนี่
อืมแต่มันหลายนะ อยู่น้ำป่าครับย่างมาพ่อพอดี
เอาไปฝากไอ้เฮียจักหาต้นนะ มากหลายผลแนวด่างๆผล
นี่ครับนี่ ตะกล้วยด่างแห้งยางลงไปแห้งด่างครับแห้งหลาย
บอกกินนิ้วเมืองเลยมาเมืองแน่เนี่ย
เบิ่งนะ ต้นใหญ่ต้นหยังมีด่างเบิดครับอยู่น้ำมันนี่
ซื้อตั้งสามหมื่น แต่เขา
อันนี้ก็ด่างอีกคือกันครับนี่ เบิ่งครับ โอ้มีแต่ไม้ด่าง นั่น มีน้ำโขกน้ำปลายางก็พอพอดีนะ ผู้ใดอยากได้เด้อทักมาเด้อครับเด้อใครอยากได้ก็ได้ สิส่งไปให้นะ โอ้ นี่ครับช่วงนี้ก็มีฮอตต้นทุเรียนเกิดเองนะ อยู่นี่ประมาณอยู่หกเจ็ดต้นครับ กินแล้วก็ทิมแล้วก็ปลูก เกิดเองนะ นี่ครับอยู่นี่ก็มีไม้ด่างครับ ที่หน้าบ้านก็เห็นแต่ไม้ด่าง ครับไปสนใจครับทักมาหาโจ้โลกจำได้ครับผม คอมเมนต์มาได้รวดนี่หลายครับหลายอีหลีต้นงามๆพร้อมสิพายางเลาะเบิง